อยากดูแลอายสมบัติที่ใจยังหา แต่คนอกหักย่อมรู้จะมีแค่ฝัน ที่น้องทำได้ อยากพบกับนานแค่แอบส่งรอยยิ้มหวานแห่งการ
สวัสดีครับมาเด็กอยู่ท่าหนาพี่น้อง <laughs> เขาจัดงานครับก็ได้จัดงาน Thailand Festival นะครับเนี่ย ก็จะมีเปิดบูธนิดๆหน่อยๆนะคนเมืองมันหน่อยทุกคน อ๋ออันนี้เราจะมาขาย สลัดครับสลัดสลัด สามสิบห้าโคนนะพี่น้อง <laughs> ต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งสามสิบห้าโคน อันนี้ก็จะเป็นส้มตำส้มตำก็มีนะจ๊ะ นะ มีผัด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  มีผัดมีผัด
สวัสดีค่ะ
ครับผม <laughs> มีไก่ย่างไก่ทอดครับ มีของถักก็มีนะครับ ที่ทานา Tana bru ทุกคน ลองลองมาจัดปีแหลงนะครับนะ ฝรั่งก็มาหลายอยู่ เพราะว่าอยู่เขตฝรั่งปกติแต่คนไทยมาหลายชีวิตปกตินะครับนะทุกคน ลูกชิ้นก็มีนะจ๊ะ จะเป็นอาหารแล้ววันนี้จะไม่ได้นะอาหาร <laughs> บอก
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก
นี่นะครับบรรยากาศ ที่ทานานะครับงาน Thailand Festival ครับ
เขียนมอตอ
เนี่ยครับทุกคนเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนิดหน่อยๆนะครับเนาะที่เมืองTana bru นอร์เวย์นะครับนอร์เวย์เหนือ เขาจัดครั้งแรกครับ Thailand Festival คนไทยที่มาอยู่นี่เนาะเขาสวยกันมาจัดกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะ บรรยากาศ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน รอดูนะครับ ครับหลังจากที่ กลับจากงาน Thailand Festival นะครับก็ได้ขับรถมา ข้ามมาทั้งฝั่งประเทศฟินแลนด์นะครับ มาซื้อของแหน่จักหน่อยที่ เป็นห้างสรรพสินค้าคล้ายๆพวกโลตัสพวกนี้แหละครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ ขับรถมาถึงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปพอกันอยู่ข้างใน ห้างเลยครับ
Han så på Facebook og spurte Finland.
ช็อกโกแลต Juice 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 Robert Chocolate where?
Chocolate.
Yes yes. Oh, thank you.
You're welcome.
<laughs> ช็อกโกแลตยี่สิบสองจุดเจ็ดยูโรต่อกิโล ดูก่อน กินอะไรดีวะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต หาก่อน ที่นี่เขารับเงินยูโรด้วยนะครับทุกคนนะก็ใช้เงินยูโรเนาะ หาก่อนครับ สีเหลืองๆสีเหลืองๆอยู่ไหนวะ มีอะไรข้างในอ๋อไม่ใช่อันไหนวะ ไหนหนออันไหนหนอ อืมมันไม่ใช่มันเหมือนไม่ข้าวโพดหรอวะ อันนี้แบบนอก อันนี้ สิบสี่ยูโร สี่สิบเก้า สิบสี่ คาราเมล ช็อกโกแลตช็อกโกแลต กุลาช อ๋อ อันนี้สิบห้าครับ สิบห้า สามสิบยูโรต่อกิโล อ๋อ นี่นะครับทุกคนมา เดินห้างอยู่ฟินแลนด์ต่อ หลังจาก งาน Thailand Festival อืม อันไหนว่า ไม่มีอ่ะก็คนเหมือนที่เคยซื้อเนาะ ไม่ใช่อันนั้นเนาะ อืม โอ้ นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ว อันนี้ อันนี้ อะไรนะ เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว ก็จะมาอีกอยู่ ซื้อไปกินนิดหน่อยป่ะ
Hello.
ฮัลโหล ใส่ yes โรเบิร์ต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
In Norway.
เนี่ย เนี่ย
It's in Norway too.
นี่ one
One.
yes yes
Not two.
โอ้
Oh.
yes เออ
Don't fall.
อืม
Mm. Yay.
นี่นะครับ ขอตัว อันเนี้ย Fishman French one แฟนต้าเหมือนกันนะครับ แฟนต้า โคลา โค้ก เซเว่นอัพ ก็จะมีนะครับ รีวิวให้ดู ห้างที่ฟินแลนด์ เป๊ปซี่แม็ก ก็จะเป็น เขาเรียกเงินเป็นเงินอะไรนะครับ แต่ก็ขาย สองจุดเก้าเก้า ยูโรต่อลิตรนะครับ นะ ลิตร สองจุดเก้าเก้า ยูโร ต่อลิตร ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ร้านค้าที่ฟินแลนด์นะครับ ข้ามมาฟินแลนด์เนาะ นอกจาก ที่อยู่ที่งาน Thailand Festival เป็นงานเล็กๆเนาะทุกคน คนไทยเขาจัดกัน ผมก็จะถ่ายนิดๆหน่อยๆทุกคนได้ดูนะ นี่นะครับทุกคน สองจุดเก้าห้า กระป๋องสีเขียวเนี่ย สองจุดเก้าห้า ยูโรนะทุกคนเนาะ ทุกคนเอาแพงกว่าไปคูณนะครับ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ สองจุดเก้า สี่สิบ บาทนี่ครับ หนึ่ง ยูโรเท่ากับ สองจุดเก้า หรือ สี่สิบ บาทเนี่ย ทุกคนก็ไปคูณเอา อันนี้ก็ สองจุดเก้าห้า ยูโร สามจุดห้าห้า ยูโร โอ้ แล้วข้างหน้า ข้างหลังมีอะไรวะ ดูก่อน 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 อันนี้ไม่ได้โฆษณา <laughs> ถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับเนี่ย โอ้ สองจุดแปด ก็คูณก็ร้อยกว่าบาทอยู่นะครับ กระเป๋าหนึ่งเนาะ ทุกคนเนาะ